วัสดีเพื่อนๆวันนี้พี่ก้าจะมาคุยเรื่องค็อกเคเทล21ชนิดสีซึ่งหลักๆนะมันแบ่งออกเป็น8ชนิดและ8ชนิดนี้มันสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันและจะออกมาเป็นยังไงพร้อมแล้วไปดูกันเลย 1. normal แก okay. สองไวเกเปิลสามพัชเทลเฟสสี่ไวเฟสค็อกเทล 5. เกย์พายค็อกเทลหกลูติโน่พายแอนเทลเจ็ดขินิมอนเพลค็อคเทล ลูติโน่เขาก็เทลไวฟเฟสชินามอลโคลแอนด์พาย 10. บไวเฟสพาสเทลซิมเวอร์สเปนเกล ชินมอโปลพาย 12. อาร์บิโน่ค็อกเทลสิบสามไวท์เฟสพายค็อกเทลสิบสี่ โอลิฟค็อกเทลสิบห้าพิมรสเพลค็อกเทล 16. บหกพิมรส สิ albino Alb p o l cocktail สิบ albino butterfly สิบเ dirty fly ยี่สิบ เกียร์ไายี่สิบเอ็ดเอมอร์โลคอเทลเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบกันไหมและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวไลค์อย่าลืมกดติดตาม